ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ การดูดวงเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมชอบก็ติดตามผมในรายการช่องหมอแกนโพเพทัสใน YouTube นะครับ หรือถ้าดูไม่ทันก็ไปดูใน TikTok หรือใน Facebook ก็ได้นะครับ มีคนโพสต์ลงไปนะครับ เช่นหมอเทรยาก็ @popatas1616 นะครับ แล้วก็ น้องโนเนมโพเพทัส3นะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าน้องโนเนมเขาก็จะมีหลายชื่ออยู่นะครับ ยังไงก็แล้วแต่พิมพ์คำว่าหมอแกนโพเพทัสใน Facebook หรือใน TikTok ก็จะเจอผมนะครับ หรือเดี๋ยวนี้ในช่อง YouTube ก็มีคนเอาไปลงเยอะนะครับ แม้กระทั่งสำนักข่าวนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชม ชอบรายการผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญที่สุด การดูดวงเป็นเรื่องของการรู้อนาคต แล้วการวางแผนอนาคต ชีวิตคนเรานะครับ เวลาเราพูดถึงสุขภาพ ถ้าเราพูดถึงประเทศไทยก่อน ประเทศไทยเขาเรียกว่าพูดถึงเรื่องการส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติ มี นโยบาย 20 ปี นะครับเหลือไม่กี่ปีละเหลือ15 ปี ก็จะครบ 20 ปี แต่เป้าหมายของ นโยบายของสุขภาพแห่งชาติของประเทศไทยเนี่ยคือการส่งเสริมสุขภาพ คำว่าส่งเสริมในความหมายก็คือส่งเสริมให้ทุกคน รู้เท่าทันสุขภาพตัวเอง เช่น ดูแลสุขภาพยังไงให้แข็งแรงก่อนป่วย หรือ อาจจะ มีความรู้เกี่ยวเรื่องการทานอาหารให้ครบ5หมู่ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หรือการหลีกเลี่ยง สิ่งที่มันเป็นอันตราย เช่น การกินของหมักของดอง หรือการกินอาหารบางชนิดที่เป็นพวกกลุ่มถั่วลิสง หรือข้าวโพดที่เป็นแบบแห้งนะครับ ซึ่งมันมีเชื้ออยู่ข้างใน นะครับ เช่นเชื้อราอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าไมโครท็อกซินนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายอย่างจากเชื้อไวรัสในน้ำ ถ้าเราไปรับประทานอาหารร่วมกับคนที่เป็นไวรัสตับ A เราก็จะติดด้วยนะครับ หรือว่าอาการท้องร่วงท้องบิด ซึ่งถ้าเราไปสัมผัส มันมีพาหะด้วยนะ พาหะนำโรค เช่นมด แมลงสาบ หนู แมลงวัน หรือแม้กระทั่งคน ก็คือคนที่ปนเปื้อน หรือเป็นพาหะนำโรคนะครับ ฉะนั้นเมื่อเรารู้นี่คือการส่งเสริมสุขภาพ เราก็จะได้ไม่ล้มละลายการเงินด้านสุขภาพ นี่คือเป้าหมายนะครับของคนไทยที่อยากให้คนไทยเป็นหมอรักษาตัวเอง ความหมายก็คือให้คน ประชาชนช่วยเหลือ และรักษากันเอง ก็เลยมีโครงการเขาเรียกว่าอสม.เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่อยากให้ประชาชนคนไทย หลุดพ้นจากโรคบางโรคที่ไม่ควรเกิดขึ้นหรือโรคที่มันหายไปแล้ว นะครับไอกรนคอตีบ บาดทะยัก อะไรเงี้ยหรือโพลิโอ นะครับเช่นโรค DPT ไอกรนคอตีบบาดทะยักนะครับหรือ OPV หลายอย่างพวกนี้ ก็ต้องฉีดวัคซีน แล้วก็ต้องฉีดให้ได้ตามเข็ม ฉะนั้นการควบคุมพวกนี้มันเกิดขึ้นถ้าเราไม่อยากแพร่กระจายของโรคบางคนบอกมาพูดอะไรเรื่องพวกนี้ ผมกำลังพูดว่า ขนาดเรื่องสุขภาพ ยังต้องรู้จักการส่งเสริมสุขภาพเช่นเดียวกันการดูดวง เรากำลังส่งเสริมชีวิตเราให้ดีกว่าเดิม การดูดวงก็เป็นการรู้ก่อนรวยก่อน อย่างที่สองเขาเรียกว่าการป้องกันโรค ฉะนั้นเราต้องรู้วิธีการป้องกันโรคโรคที่ติดเชื้อและไม่ติดเชื้อ เราก็ต้องป้องกัน อยู่ให้เป็น ทำสุขภาพให้แข็งแรงเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกแอลกอฮอล์เลิกนอนดึก แล้วก็กระฉับกระเฉง เดินให้ได้กี่พันก้าวต่อวัน หรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่า จ็อกกิ้งเนาะหรืออาจจะวิ่งจริงๆก็ได้ บางคนบอกไม่มีสถานที่ผมบอกตรงๆนะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมวิ่งบนท้องถนนแต่ พื้นที่ที่ปลอดภัยแสงสว่างถึง แล้วก็ปลอดภัย ก็คือปลอดภัยจากรถปลอดภัยจากหมาข้างจรจัดข้างถนน อะไรประมาณนี้หรือปลอดภัยจากหลุมบ่อท่อประปา ที่อันตรายที่ทำให้เราตกท่อหรืออาจจะบาดเจ็บจากข้อ พลิกก็ได้ ฉะนั้นการป้องกันโรคก็มีหลากหลายวิธี คุณผู้ชมก็สามารถป้องกันไม่ให้เราเจ็บป่วย ในวันที่สายไปเช่นเบาหวานความดันไขมันโรคไตอย่างเงี้ยโรคหัวใจโรคสมอง ซึ่งถ้าเราดูแลสุขภาพจริงๆ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า เราจะห่างจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพแข็งแรงจริง เช่นเดียวกันการดูดวง ป้องกันไง ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีจะเกิดในเมื่อเราเริ่มดูดวง25นาที4คำถามกับผม ก็เป็นการดูดวงเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีจะเกิด ดูดวงเพื่อส่งเสริมสุขส่งเสริมชีวิตให้ร่ำรวยให้หมดหนี้ อย่างที่3เรื่องของการแพทย์เรื่องการพยาบาลก็คือการรักษาโรคนี่คือเขามี4คำ4วิธีการของการส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติเนาะ ส่งเสริมสุขภาพป้องกันเข้าการรักษาหรือพยาบาลเนาะ นี่ก็เช่นกัน ดูดวง25นาที4คำถามก็คือเข้าสู่การพยาบาลการรักษาความหมายก็คือเข้าสู่วิธีการแก้ไข เปลี่ยนแปลงชีวิต คือเราจะต้องหาวิธีที่จะเดินไปถึงเส้นทางนั้นถ้าเรารู้ดวง ถ้าไม่รู้เลยก็เปลี่ยนชื่อเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือชื่อจักรวาลที่ผมตั้งให้ เราก็จะได้รู้ว่าเราจะเป็นคนใหม่ในร่างเดิมชีวิตเราจะเข้าสู่โหมดแห่งความสำเร็จแล้ว ฉะนั้นการรักษาพยาบาลทางการแพทย์หรือสุขภาพแห่งชาติของประเทศไทยนะครับ มันคือการรักษาเพื่อเยียวยาไม่ให้เกิด ภาวะที่แย่ไปกว่านั้นแล้วก็รู้เท่าทันโรคโดยที่ ให้โรคนี้มันหยุดการแพร่กระจาย ก็ได้นะครับอย่างสุดท้ายเขาบอกว่าการส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติก็คือ การฟื้นฟู นี่ไงการดูดวงก็เหมือนการฟื้นฟูในเมื่อเราตกระกำลำบากมาระยะหนึ่งแล้วอ่ะ ชีวิตเรามีแต่หนี้สินหนี้รถหนี้บ้าน หนี้นอกระบบหนี้ญาติพี่น้อง หรือเงินใช้ไม่เพียงพอเป็นหนี้เพื่อนหนี้ในสำนักงานหนี้ในบริษัท นี่ไงการฟื้นฟูรู้วิธีการป้องกัน ก็คือแล้วก็เข้าไปสู่การดำเนินการ อย่างสุดท้ายก็อย่างที่ผมบอกฟื้นฟูความหมายคือชีวิตฉันฟื้นฟูแล้วประสบความสำเร็จเพราะดูดวง25 นาที4คำถาม นี่เรื่องจริงนะ ทุกอย่างในชีวิตของคนเราถ้าจะปล่อยมันไปทุกวันนะ ปล่อยมันผ่านไปเรื่อยๆทุกวันนะไม่มีเข็มทิศชีวิตนะ ชีวิตเราก็จะตกระกำลำบากแบบ4เรื่องนี้แหละ แล้วเมื่อไหร่ที่เราไม่ให้ความสำคัญมันนะ คำว่าฟื้นฟูในความหมายคือไม่ให้เสียและพิการไปกว่านี้เช่นเราเป็นหนี้เป็นสินใช่ไหม ดำดิ่งถูกฟ้องร้องหมดตัว นี่ไงถ้าเราไม่จัดการมันนะ เราจะกลายเป็นผู้พิการ พิการอะไรไปทำอะไรก็ไม่ได้มีเรื่องของเอกสารสัญญาเรื่องของกฎหมาย หรือมีปัญหาแล้วไม่พอไม่สามารถที่จะ ให้ตัวเองกลับมาร่ำรวยหรือหมดหนี้ได้ ชีวิตก็เลยต้องจ่ายหนี้ไปจนแก่เฒ่า ไม่งั้นก็ส่งผ่านให้ลูกหลานอีกที <laughs> ก็ไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นการดูดวงฉะนั้น ใครดูดวงกับผมคนนั้นเฮงมหาเฮง ผมดูดวงแบบไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดไม่ต้องใช้เวลาตกฟากนะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะใช้สมาธิ หลับตาเห็นทุกอย่างเห็นทุกคำตอบ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะ ประสบความสำเร็จมีที่ปรึกษาแบบตาทิพย์ดีกว่า นะครับ